ตอนนี้ครับ นกเอี้ยงกำลังซ่อมแอร์อยู่นะครับ เอี้ยงหยิบประแจดิ <laughs> มันก่อกวนมากเลยครับตัวนี้ เอี้ยงซ่อมแอร์หน่อย หยิบน็อตไปดิ ไปคาบน็อตมา เร็ว เนี่ย เออ ช่วยหยิบเครื่องมือดิ เป็นประโยชน์หน่อย เออ <laughs> เฮ้ย มันจะหยิบเครื่องมือช่วยไหม มีน็อต น็อต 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 โอ้ คาบน็อตได้นี่ก็สำเร็จวิชาแล้ว โอ้ กำลังฝึกอยู่นะครับ ซ่อมแอร์ มาไปส่งลูกพี่มึงเนี่ย ใช่ไหม โอ้ย เกะกะนี่ ไป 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 นี่ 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 เออ